สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ความปลอดภัยในการทำงาน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ หกสิบ พรรษาค่ะ ศูนย์แห่งนี้เกิดขึ้นได้จากการน้อมนำพระราชปรารภของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนิน ทรงเปิดศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงาน ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดขอนแก่น เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีใจความว่า การสร้างความปลอดภัยในสถานประกอบการ เพื่อผู้ใช้แรงงานจะไม่ต้องบาดเจ็บทุพพลภาพกระทรวงแรงงานโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จึงมุ่งมั่นน้อมนำพระราชปรารภของพระองค์ท่านมาปฏิบัติ เพื่อให้เกิดประสิทธิผล โดยจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ขึ้น เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ในรูปแบบสถานีการเรียนรู้เสมือนจริง และทันสมัย เพื่อให้รับรู้ถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้น และนำไปสู่การป้องกัน และการทำงานอย่างมีความปลอดภัยค่ะศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด สถานีการเรียนรู้ประกอบด้วย สถานีเรียนรู้ที่หนึ่ง อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล สถานีการเรียนรู้ที่สอง สีและเครื่องหมายเพื่อความปลอดภัย สถานีการเรียนรู้ที่สาม การปฏิบัติงานในที่อับอากาศ สถานีการเรียนรู้ที่สี่ อันตรายจากสารเคมี สถานีการเรียนรู้ที่ห้า การสื่อสารความเป็นอันตราย สถานีการเรียนรู้ที่หก การตัดแยกอุปกรณ์ สถานีการเรียนรู้ที่เจ็ด อันตรายจากไฟฟ้า สถานีการเรียนรู้ที่แปด ความปลอดภัยในการทำงานกับเครื่องจักร สถานีการเรียนรู้ที่เก้า ความปลอดภัยในงานเชื่อม สถานีการเรียนรู้ที่สิบ การยกย้ายวัสดุสิ่งของด้วยแรงคน สถานีการเรียนรู้ที่สิบเอ็ด การทำงานบนที่สูง
ศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ความปลอดภัยในการทำงาน จึงขอเชิญชวนผู้ที่สนใจ ไม่ว่าจะเป็นนายจ้าง ลูกจ้าง หน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ สถานศึกษา ตลอดจนประชาชนทั่วไปเข้าเยี่ยมชม และพิเศษสำหรับเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานโดยหน้าที่เฉพาะ และนักเรียนจะได้รับหนังสือรับรองการเข้าศึกษาดูงาน โดยท่านที่สนใจสามารถแจ้งความประสงค์เข้าเยี่ยมชมได้ทางเว็บไซต์กองความปลอดภัยแรงงาน ตรวจสอบวันเวลาและรอบการให้บริการจากปฏิทินหน้าเว็บไซต์ ในกรณีต้องการเข้าชมเป็นหมู่คณะ ให้เลือกแบบคำขอเข้าเยี่ยมชมสำหรับคณะบุคคล บุคคลทั่วไป นักเรียน ส่วนกรณีที่เป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานโดยหน้าที่เฉพาะ ที่ต้องการหนังสือรับรองการเข้าศึกษาดูงาน ให้เลือกแบบคำขอเข้าเยี่ยมชมสำหรับจปโดยหน้าที่เฉพาะ จากนั้นกรอกข้อมูลและรายละเอียดตามแบบฟอร์มให้ครบถ้วน และรอการยืนยันการเข้าชมจากเจ้าหน้าที่ภายในหนึ่งวัน ทั้งนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
และผู้ที่สนใจแต่ไม่สะดวกเดินทางมาเยี่ยมชมศูนย์ สามารถศึกษาเรียนรู้ผ่านช่องทาง อีบุ๊ก โดยการสแกน คิว อาร์ Code นี้ หรือตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่าง แล้วเรามาร่วมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยให้เกิดขึ้นในสังคมไทยกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ